ปึ๊บ
นี่อาจารย์อ้อนถ้าคนไม่เซียนลำบากเลยใช่ไหมนี่ผมจะไปได้ไหมเนี่ยผมจะไปได้ไหมอาจารย์อ้อนเนี่ย
นี่ครับคือผมเอามา ไม่รู้เหมือนกัน
อาจารย์อ้อนไปอีกทีหนึ่ง
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วครับดูนะครับ
ครับ ไปอีกทีหนึ่งไปอีกทีหนึ่ง
ครับ ผมก็ไปปึ๊บปึ๊บ
โอ้ยเซียนมากเลยเดี๋ยวผมลองหน่อยนะผมลองหน่อยนะปราบเซียนเลยครับทางนะครับปราบเซียนเลยเนี่ย
อ่ะ
วันนี้จะพามาดูเล้าเป็ดใช่ไหมนี่นะครับ ไปเขามีเจ้าของอยู่ไหมนะ
เดี๋ยว ไม่รู้แล้วมั้ง
เข้าด้านไหนด้านโน้นหรือด้านนี้อาจารย์นนท์
เขาต้องเดินมาตามมา
อ่ามีเจ้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไหว้เจ้าที่ก่อนนะ
เออ โอ้โหปลาเยอะด้วย
ไปเยอะเนาะ แล้วจะเข้าไงต้องเดินเลาะนี่ไปเลย
เข้าไปไม่ได้เราต้องอ้อมไปนู่น
อ๋อ
ครับ อันนี้เป็นเป็นเอาสาธิตเดินเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้
ครับ โอ้เละขนาดนี้เลยอาจารย์นนท์ แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปไม่ได้
นี่จริงๆจะเข้า
ไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะ
ต้องเข้าด้านนี้ใช่ไหม
ครับเข้าด้านนี้
มันเละอะไรตรงนั้นอ่ะมันเข้าไม่ได้
เรามายืนถ่ายรูปไม่เฉยก็ได้
อ่าเรามายืนถ่ายรูปอ่าอ่ายืนถ่ายรูป
ครับ
เละมันเละ นี่ครับมีบ่อปลาด้วยเนาะ
มีบ่อปลา
บ่อปลา
แล้วก็มีบ่อปลาอันนี้เป็นบ่อปลา
ของใครนะอันนี้ของใคร
ของนายจันแผนพิมาย
นายจัน นายจันแผนพิมายนะครับ
ลูกของแม่อยู่แผนพิมาย
อ๋อนั่นครับด้านนู้นจะเลี้ยงเป็ดนะ
ด้านนู้นจะเลี้ยงเป็ด
ตอนนี้เลี้ยงกี่ตัวแล้วไม่รู้เป็ดดิ
เป็ดจะมีอยู่ประมาณสามร้อยตัว
สามร้อยตัวนะเป็นเป็ดไล่ทุ่งไหม
ได้ไข่ เป็ดไม่ใช่เป็ดเป็นเป็ดฟาร์มเป็นอยู่ในทุ่งนาของเขาเอง
อ๋ออันนี้ขอไปกินได้บ้างไหมเนี่ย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 ก็ต้นใหญ่เนี่ยเนี่ย
ครับ ได้ เขาไม่หวงหรอกครับ
เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยเนี่ยอนุเคราะห์ไปสัก
ครับได้อยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวจะหักให้
ลำหนึ่งนี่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 
มันมีน้ำอยู่
อืมได้มาแล้วนะครับ
ทานเอาเห็นไหมอ้อย อ้อยอร่อย
นี่อ้อยนะครับอร่อยนะครับ
ครับทีนี้
แล้วช่วงยอดมันล่ะช่วงยอดมันล่ะ
ช่วงยอดมันเอาไปมันก็ไม่มีประโยชน์
ได้ เออเอาแต่ช่วงนี้ไปเนาะเออช่วงยอดเอาพาไปดูข้าวหน่อยครับ
ทีนี้
วันวันนี้เรามาที่นาข้าวไปดูรวงข้าวตอนนี้มันกี่เดือนได้อะไรเงี้ยอาจารย์อ้อนบอกหน่อย
ข้าวตัวนี้
ครับข้าวนี้เขาเรียกข้าวอะไรรู้ไหมกขอหนึ่งกขอสองเรียกข้าว
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิใช่ไหมดูยังไงครับหอมมะลิ
อันนี้ออกมาเมื่อวางเดือนที่
เขาดูยังไงหอมมะลิ
ดูเมล็ดมัน
ดูเมล็ดใช่ไหมเมล็ดมันจะเป็นแบบไหน
เมล็ดจะยาวบาง
อ๋อจะ
ดูนะฮะ
ยาวบางอย่างเงี้ยนะยาว
เมล็ดมันจะยาวบาง
ยาวบางเงี้ยอ๋อ
ดูปลายรวงนี่ปลายรวงนี่
ครับ
ยาวบาง
อืม ยาวบางเนาะ
ครับ
อันนี้มาทุ่งนาจริงๆเลยนะเนี่ย
ครับทุ่งนาครับเพราะว่า
ทุ่งนาจริงเลยของแท้
จานอ้อนก็ทำอยู่สามไร่
อันนี้เป็นนาของใครนะอันนี้
ถ้าสรุปว่าเป็นของอาจารย์อ้อนก็ได้ครับเพราะว่าอาจารย์อ้อนก็มีอันนี้บ้านเพื่อนกัน
อืม อันนี้บ้านเพื่อนกันนะครับตรงนี้นะครับตอนนี้เขาไม่น่าจะอยู่เนาะ
ครับ เขาไม่อยู่เขาถ้าอยู่ก็จะมีรถนี่รถลอยรถเขาจะเข้าไป
อืม
เราอ้อมไปนู้นก็ได้แต่เรากลัวหมาคุม
กลัวหมาจะคุมเนาะ
ครับ
กลัวว่าจะไปดูเป็ดดูอะไรสักหน่อยอย่างนั้นก็คงจะดูได้แค่นี้
ครับ ได้แค่นี้แหละครับ
เอาอย่างนั้นก็เดินทางกลับกัน
ครับ
ครับ
นี่วิธีเดินเขาก็เดินอย่างนี้แหละครับ
โอ้ยผมว่าผมเดินเนี่ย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 
ตอนแรกน้ำมันท่วมนะตอนแรกน้ำมันท่วม
อืม
ตอนน้ำท่วมทีนี้มันเพิ่งแห้ง น้ำมันเพิ่งแห้ง
มันมียอดผักบุ้งผักบุ้งนี่
ครับ
ยอดผักบุ้งผักบุ้งนู่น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 วัวเขาเรียกแล้ว
เอาวัววัวเขาเลี้ยงวัว
ครับ นี่ครับ
มีคนเลี้ยงวัว
จอกแหนมีปลาด้วย ครับ จะกลับนี่คือเดินนี่เลยฮะเอาอาจารย์อ้อนเดินให้ดูหน่อย เดินแล้วกางแขนด้วย
ผม กางไม่ได้เพราะผมใส่รองเท้า
เอาผมก็ใส่รองเท้านะนี่ผมก็ใส่รองเท้าผมเดินกางแขนเลย
กางแขนนะ
เออกางแขนไปงั้นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นโอเคเลยอาจารย์อ้อนเดี๋ยวผมจะตามไปด้วยโอเค จัดไปครับจัดไปจัดโอ้ยไม่เป็นไรแล้วครับเอาเดินทางต่อครับผมเดินทางต่อครับเดินทางต่อ